ในข้อ 6 นี้เป็นคำศัพท์เลย เมื่อเป็นคำศัพท์แบบนี้นะคะ เราก็ไปอ่านประโยคดูว่าอันไหนมันเข้าค่ะ อ่านพร้อมพี่เลยดีกว่าค่ะ เขาบอกว่า a recent study ใครรู้จักคำว่า recent บ้างคะ recent recent แปลว่าเร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้นะคะงานวิจัยเร็วๆนี้นะคะ งานวิจัยเร็วๆนี้เนี่ยของมหาวิทยาลัยซูริกนะคะ อันนี้คือ subject นะ ของมหาวิทยาลัยซูริกคือส่วนขยายนะคะ พี่พีชี่ใส่ในวงเล็บคือส่วนขยายนะคะ shows ค่ะ แสดงว่าอะไรคะ การ consuming ค่ะ consuming แปลว่าการบริอะไรนะ บริโภคนะคะ การบริโภค too much sugar การกิน การบริโภคน้ำตาลมากเกินไป double ค่ะ เพิ่ม 2 เท่า เพิ่มเป็น 2 เท่า เพิ่มอะไรเป็น 2 เท่าคะ body fat ค่ะ อุ้ย body fat production ด้วย เออ เพิ่มอะไรเป็น 2 เท่าคะ การ นี่เพิ่งรู้ปะเนี่ย การกินน้ำตาลเยอะเกินไป เป็นการผลิตเลยคะ ไขมันในร่างกายเพิ่มกี่เท่า 2 เท่าค่ะ แล้วไขมันนั้นไปอยู่ที่ไหนด้วย in the liver ตับด้วย โอ้โห โหดร้ายมาก in the long run ใครแปลได้ in the long run ในระยะ เออ แล้วหนูคิดว่าการที่ไขมันพอกตับมากขึ้น 2 เท่าในระยะยาวจะดีหรือไม่ดีคะ เออ ในระยะยาวมันต้องไม่ดีแน่เลยนะ this ใครเดาได้ว่า this คืออะไร this คือการทำไมคะ โยงไปนี่ การกินอะไร เออ น้ำตาลมากนะคะ this คือการกินน้ำตาลมากนะคะ